สวัสดีจ้า อ้อมช้อยบ้านนาสิมาพาพี่น้องมาหาผ้ามุ้ง หรือเอิ้นอีกอย่างหนึ่งบ้านอ้อมช้อยเอิ้นผ้าแหล่หรือผ้าลานเนาะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ข้อยสิหาเห็นบ่ อันนี้เป็นโรงสีเนาะจ้ะ นี่ล่ะพี่น้อง โรงสีสมัยเก่า โรงสีปู่ ปู่เลาสีข้าว แล้วบัดนี้โรงสีหม้องนี้ เป็นหม้องเก็บของ <laughs> หม้องสะสมของ อันนี้ถุงข้าวจ้ะ ก็บ่แม่นมีแต่ถุงข้าวเจ้าของเด้พี่น้อง ข้าวเพิ่น เพิ่นเอามาฝาก ฝากไว้ถ้าสีนะจ้ะ เวลาเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วแล้วเนาะ ซุมื้อนี้เพิ่นบ่เอาขึ้นเล้าดอก เพิ่นเอามาฝาก แต่ละเจ้า แต่ละเจ้าเอามาฝากไว้ ปู่เลาก็สิเขียนชื่อไว้เนาะจ้ะ พี่น้องเอ้ย ข้อยสิไปหาถุงผ้าลานถุงผ้าแหล่อยู่ไส พ่อใหญ่หนงเลาว่าวันที่ 20 เลาสิซื้อข้าวปลูกนำเขาเจ้าจัก 2 ตัน ให้ข้อยมาหาผ้าแหล่ผ้าลานไปตากข้าว สิมาลุ้นว่าฝนสิตกฮำบ่ แล้วยังสิมาลุ้นว่าข้อยสิเห็นถุงผ้าลานบ่ ฮำพี่น้อง สิเหลืออยู่ดอกประมาณจักถุงปุ๋ยเนาะ กิโลละเท่าไหร่ 5 บาทติ สิเหลือวาง 10 กว่าโลนี่แหละจ้ะ ซุมื้อนี้ก็อาจสิบ่ค่อยเห็นแล้ว บางบ้านบ่ค่อยมีแล้ว โรงสีเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าซุมื้อนี้มีโรงสีแบบน้อยๆ มาสีเอง ประจำครัวเรือนเนาะจ้ะ อันนี้ก็ ถ้าบ่มีผู้ใดสานต่อก็สิบ่มีแล้วโรงสี จักหน่อยก็สิได้ซื้อโรงสีมาสีกินเอง หรือไม่ก็ซื้อข้าวแล้วกินได้ใดบุพี่น้อง พ่อใหญ่หนงก็เป็นฮูปบ่ค่อยมักเด้ ลาวสีเป็นอยู่ แต่ว่าลาวบ่มักสีข้าวแหมพี่น้อง ลาวบ่มักหม้องแบบว่านั่งอยู่กับที่จั่งซี้แหมจ้ะ เดี๋ยวนี้ปู่ลาวก็ยังสีอยู่คือเก่าอยู่ พุ้นละ เฮ็ดบ่ได้พุ้นละว่าซั่น ปู่ก็ได้ เบิ่งแหน่พี่น้อง <laughs> โอ้ย เบิ่งแหน่ ข้อยสิไปหาจั่งใด มีแต่ฝุ่น ย่าเลาก็จักสะสมอิหยังแหน่ แหม บัดนี้ อันนี้สิแม่นอยู่ดอกจ้ะ แม่นอยู่ แต่ว่า เดี๋ยว แต่ว่ามันแบบว่า อันนี้ก็แม่น อันนี้ก็แม่น มันแบบว่ามีหลายถุงเด้พี่น้อง แล้วบัดนี้ เอามากองกันไว้จั่งซี้ มันบ่รู้ว่าอันใดถุงเก่าถุงใหม่แหมจ้ะ แต่กี้อ้อมช้อยเป็นคนเก็บ อ้อมช้อยสิเขียนไว้พร้อมว่า มุ้งเก่า <laughs> มุ้งใหม่จั่งซี้นะ บัดทีนี้มันบ่ได้ตากข้าวโดนปีแล้วจ้ะ มีแต่ซื้อข้าวปลูกเนาะ นี่พ่อใหญ่หนุ่งว่าบ่ไหวแล้ว ซื้อข้าวปลูกแพง ข้าวเจ้าของก็สิบ่ทันเฮ็ด ก็เลยสิไปซื้อข้าวผู้เพิ่นเกี่ยวก่อนนะจ้ะ มาตากเนาะ หมู่นี้แม่นอิหยังน้อ เอา โอ๊ย แหน่ ใช้บ่ได้เด้พี่น้อง พัดลมนี่ก็ใช้บ่ได้ แต่ว่าเก็บไว้ เก็บไว้เป็นอะไหล่ว่าซั่น พัดลมใหญ่นี่ก็ใช้ได้อยู่ แต่ว่าบ่มีหม้องสิใช้ ก็เลยเอามาเก็บไว้ มันน่าจะเป็นหมู่เก่านะ เพราะว่าตอนเพิ่นไปตากข้าวหว่างใดหั้น อ้อมช้อยจื่อได้ว่ามันอยู่ในถุงผ้า มันบ่ได้อยู่ในถุงปุ๋ยแบบนั้น อันนี้ข้าวเจ้า ข้าวมะลิ อันนี้ข้าวเหนียว ปู่ลาวสีไว้ สีไว้ท่าขาย มีคนมาซื้ออยู่เนาะจ้ะเนาะ ขาประจำอยู่บ่กี่คนดอก ปู่ลาวก็สิเขียนไว้ ข้าวเจ้ามะลิกิโลละเท่านั้นเท่านั้น ข้าวเหนียวกิโล ข้าวไก่ลำ มื้อนี้เพิ่งมีข้าวยายบวนมาถุงเดียว มื้อนี้อากาศครึ้มๆ ปกติคนมักเอามาแบบสายๆ จ้ะ คนบ่ค่อยเอาข้าวมาสีแต่เช้า โอ้ย ไปหาหม่องใหม่พี่น้อง หม่องนี้คือสิบ่แม่นดอก เพราะว่าต้องมีแต่มุ้งรุ่นเก่า มุ้งใหม่ๆ จักอยู่ไสบุนี่